หนังสั้นเรื่อง ภัยร้ายใกล้ตัว
เออมึงเมื่อวานอะกูไปแบบไปร้านหมูกระทะกับผู้ชายมาใช่ไหมแล้วคือแบบผู้ชายหล่อเธอ
ทำไมไม่ชวนกูอ่ะกูก็อยากกินนะ
อุ้ยก็กูไปกับเพื่อนแหมคือมึงแบบมึงจะไปเป็นกขคงก็ไม่ได้
เดี๋ยวกูนั่งโต๊ะแยกก็ได้
โอ้โหแล้วมึงจะไปเพื่ออะไรมึงไปกินคนเดียวจะไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เอาอยากกินฟรี
เออกินฟรีกินฟรีกูไม่เลี้ยงมึงไงมึงต้องแบบหาผู้แบบหล่อๆรวยๆอย่างเงี้ยมาเลี้ยงไง
จริงเหรอ
เออ
แต่ เออ จะมีคนว่าสุด
ทำไม
มีเด็ก
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูว่า
โอเค
พี่คะเมื่อวานมีคนบอกว่ามีคนไปสูบบุหรี่กันที่หลังห้องน้ำช่วยไปดูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว
พี่เมย์ไปทำดิ
นะคะ
เอาไปไปมา
<laughs> ยาเสพติดทำลายชีวิตของคุณและคนที่คุณรัก โทษพิษภัยกับตัวเอง ร่างกายทรุดโทรม สมองเสื่อม สูญเสียความสามารถอาจพิการได้ เกิดอาการคลุ้มคลั่งประสาทหลอน สมรรถภาพแย่ บุคลิกภาพไม่ดี ผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม ครอบครัวแตกแยกขาดแบบอย่างที่ดีในชีวิต เพื่อนฝูงรังเกียจ สูญเสียทรัพย์สิน เกิดอุบัติเหตุ เกิดอาชญากรรม ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ขาดแรงงานในการประกอบอาชีพ ผลดีที่ห่างไกลยาเสพติด สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น สังคมมีความสงบสุข มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน